สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม แสงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะดูค่ะไฟโซลาร์เซลล์ยังทำงานเองเลยนะฮะเหมือนระบบมันรวน ฟ้าลงตะกี้นี้นะครับผมมาพบกับกล้วยไม้ที่โคตรทนแดดสุดๆนะครับผมกอใหญ่ยักษ์อลังการกอนี้ ดอกไปลุ้นสีเอาเองนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้จากจังหวัดกาญจนบุรีกอใหญ่มาก กอใหญ่และฟอร์มตั้งสวยกอนี้สิบสองกิโลนะครับผม ดูเลยครับยกไม่ขึ้นเลยชึบเนี่ยอลังการมากแล้วหมุนข้างหลังให้ดูนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้ที่ทนแดดแค่ตั้งอย่างนี้ฟอร์มอย่างนี้ก็สวยเฉยๆแล้วครับไม่ออกดอกนะเป็นไม้ป่าแท้จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมดอกไปลุ้นสีดอกเองเลยนะครับผมกระเรกระร่อนนะครับผมเอื้องกระเรกระร่อนนะครับผมดูแพรข้างหลัง
กำลัง กำลังมีดอก
เป็นร้อยยอดนะครับชุดนี้ อันนี้กอนี้รวมส่งนะผมเขากำลังแทงช่อดอกเลยแบบนี้ดูช่อดอกเลยครับ มีช่อดอกออกมานะครับผมเยอะมากช่อดอกนะครับผมเนี่ย ตาดอกออกมาเต็มไปหมดเลยดอกจะเป็นพวงสวยนะครับผมกระเรกระร่อนและทนแดดใครรับไปติดต้นไม้ได้เลยนะครับผมอันนี้คือฟอร์มสวยเลยไม้ทนแรงนะครับผมเขาก็จะใบเหลืองนิดนึงแต่เวลาเอาไปไว้บ้านสักพักหนึ่งใบเขาก็จะสวยแล้ว สักพักก็จะเขียวปรือกลับมาแล้วหน้าฝนนี้ถ้าแตกยอดใหม่ขึ้นมาคงสวยมากก้อนนี้ผมขายรวมส่งค่าส่งกับค่ากล่องผมน่าจะโดนไปประมาณสักหกเจ็ดร้อยอะนะครับผมรวมส่งกอนนี้ผมคิดแค่ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผมกระเรกระร่อนกอนนี้สิบสองกิโลคือหนักมากและสวยมากนะครับผมใครสนใจกอนี้กระเรกระร่อนไม้ป่าแท้ทนแดดฟอร์มกอสวยใหญ่ยักษ์อลังการ เพียง สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กล้วยไม้ป่าแท้ทนแดดนะครับผมดอกยาวอลังการกำลังแทงช่อดอกนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้จากจังหวัดกาญจนบุรีนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรครับสวัสดีครับ